อ่ะรบรอบสามคราวนี้ถามแล้วถามอีกเนื่องจากว่าสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปมาถึงณวันนี้พี่เอ๋คิดว่ารบรอบสามมีไหมและมีเมื่อไหร่และถ้ามีเนี่ยมันจะจบแบบไหนถ้าไม่มีก็คือไม่มีใช่ไหม
การข่าวผม น่าจะมี อาจแต่แต่ใจขอให้ไม่มีนะ คือ คือถ้าคุณพัชระ ผมว่าทฤษฎีของอาจารย์ปณิธานเนี่ยถูก คือมันมีการรบสามแบบ ถ้ารบแบบเบ็ดเสร็จแบบยืดเยื้อแบบที่หลายคนยุให้บุกพนมเปญไปยึดพนมเปญยึดตาเมืองธมไอ้อะไรพระตะบองเสียมาราชศรีโสพลเกาะกงเนี่ย อันเนี้ยเราจะเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบแบบเดียวกับ เอ่อรัสเซียกับยูเครน อันนั้นหมายความว่าไม่รู้กี่ปีแล้วครับ วันนี้ประเทศไทยก็คุณพัชระกับผมก็ต้องอาจจะเข้าไปเป็นกำลังพลสำรองอีกรอบแม้อายุจะเกินเลขหกแล้ว <laughs> ก็ต้องไปใส่ชุดทหารเตรียมพร้อมแล้วล่ะนะเออเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้นั่นคือการรบเต็มรูปแบบ เป็นการประกาศสงคราม แบบที่รัสเซียกับยูเครนติดติดอยู่ในหล่มนั้นแล้วถอยไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะ อันนี้อันนี้ยาก ไทยคงไม่เลือกเส้นนั้นตั้งแต่ต้น นะครับเพราะฉะนั้นเราพูดกันมาตลอดอะผมเห็นด้วยว่าเอาคืนเป็นสองเท่าอะถูกแล้วแต่ไปยึดทำไม่ได้มันเลยยุคประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่หนึ่งสมัยพระนเรศวรไปแล้วนะครับวันนี้เราก็ต้องยอมเอ่อไอ้พื้นที่ที่มันเสียแล้วก็เสียไปอะนะครับเพราะเราเสียรู้ฝรั่งเศส นะครับแล้วก็เป็นการ ตกลงยินยอมเพื่อแลกจันทบุรีตราดกลับมาในสนธิสัญญาสลับสยามฝรั่งเศสซึ่งก็ก็รวมถึงบางส่วนของครอบครัวญาติพี่น้องผมด้วยนะที่เกาะกง <laughs> อันนี้ก็ก็สูญแล้วก็เสียไปไม่ได้คิดจะไปเอากลับคืนมานะ
บางคนเขาบอกไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นพี่เอ๋ไม่ต้องแบบว่าสี่จังหวัดหรอกไม่ต้องพระตะบองศรีโสพลเสมราชเกาะกงอ่ะเอาแค่เกาะกงพอเพราะว่าเกาะกงมันเป็นสัญลักษณ์สำคัญเป็นตัวบ่งชี้ลงไปในทะเลที่เขมรเนี่ยชอบอ้างดีนักว่าพื้นที่เกาะกงชี้ลงไปมันคืออ่าวไทยมันก็คือของเขมรนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้สิทธิ์เอาแค่เกาะกงนี่แหละเอากลับคืนมาเพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องหลักสองหลักสุดท้ายเนี่ยไอ้เขมรมันย้ายลงมาปักอยู่ที่ชายทะเลทั้งๆที่มันควรจะปักอยู่สันเขาเกาะกงยังไงยังไงมันก็เป็นของไทยเกาะกงเกาะเดียวก็ไม่เอาเหรอฮะ
ทีนี้อันที่สอง ครับ คือคือยากครับมันมัน
อืม
มันเมื่อก่อนนะเกาะกงมันคือประจันคีรีเขตอ่ะ
อืม
ประจวบคีรีขันธ์ประจันคีรีเขตอ่ะนะครับแล้ว ถ้าดูการเสด็จของในหลวงรัชกาลที่ห้าไปที่เกาะกูด นั่นคือพื้นที่สุดท้ายที่ที่ท่านทรงเสด็จกลับมาแล้วแล้วก็คือยอมรับว่าเป็นดินแดนไทยนะครับเกาะกูดคือดินแดนสุดท้ายของไทยแต่ถ้าเราข้ามไปที่เกาะกงซึ่งซึ่งไม่ใช่เกาะนะเป็นพื้นดินเนี่ยนะครับแต่มีมีช่องทางเข้าออกเป็นปากอ่าวเนี่ยนะครับ เอ่อเราไปยึดเกาะกงเนี่ย เอ่อผมผมพูดว่าตรงๆนะครับผม ถ้าจะยึดเกาะกงต้องยึดพระตะบองเสียมราชศรีโสพลหมดครับไม่ไม่สามารถแยกส่วนมันเกิดจากสนธิสัญญานั้นครับเอ่อใครไปตีความอย่างไรไม่ทราบแต่ผมก็อ่านสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสไม่รู้กี่กี่สิบรอบแล้วนะครับมันมันหมายถึงตรงนั้นด้วยนะครับเอ่อเพราะว่าถ้าดูให้เห็นก็คือเราได้จันทบุรีตราดและเกาะกูดกลับมาในสนธิสัญญานะครับ
อ้อ
เอ่อก็ก็สรุปว่าเกาะกงเสียแล้วเสียไปเลยนะผมผมเข้าไปในกัมพูชาก็ไปดูอยู่นะว่าที่ย่าบอกว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนหาไม่เจอแล้วล่ะครับนะครับก็ทีนี้อันที่สองกลับมาเรื่องการรบแบบที่สอง
อืม อา ครับ
นะครับคือคือรบแบบไม่เอาจริงเอาจังอะเลิกเลิกละลาเนี่ย อันนี้ก็เกิดขึ้นตามที่เขมรต้องการอะ คุณเซนน่ะอาจจะไปตกลงกับอังเคิลอาจจะตกลงกับอีหนูไว้เนี่ย ต้องการทำแบบนั้นน่ะแต่ไฉนแม่ทัพกุ้งไปยิงสวสวนล่ะ ทำไมไม่ทำเป็นพิธีตามบันไดสี่ขั้นที่บอกนะฮะ ให้ประชาชนชุมนุมประท้วงฝ่ายค้านพูดในสภามีปะทะกับทหารไทยเล็กน้อยแล้วยื่นศาลโลกเลย เพื่อจะเอาพื้นที่ทางบกหนึ่งต่อสองแสนตามแผนที่ ล้ำเข้ามาหนึ่งเซนก็เท่ากับสองกิโลเมตรสิบเซนก็ยี่สิบกิโลเมตรอ่ะ กินดินแดนฝั่งบก แล้วก็เลยหลักเจ็ดสิบสามเข้ามาแล้วก็ชี้ลงทะเลกินเกาะกูดทั้งเกาะแบ่งอ่าวไทยคนละครึ่งกับกัมพูชาตามนโยบายท่านผู้นำอดีตผู้นำใช่ไหมที่ไป พูดที่ รายการโทรทัศน์อะไรนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นคือแผนแต่บังเอิญแม่ทัพกุ้งอันนี้ต้องโทษแม่ทัพกุ้งนะสู้ <laughs> แม่ทัพกุ้งสู้ต้องโทษต้องผบเหล่าทัพทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ผบอนะตั้งแต่นู่นเลยผบสูงสุดผบแม่ทัพปูเลยเนี่ย ไม่ยอมอ่ะปฏิบัติการยุทธบดินทร์จักรพงศ์ภูวนาถเนี่ย เอาซะเขมรหงายท้องไปเลยอ่ะเขมรร้องเฮ้ย
อา
เฮ้ยทำไม ไม่เป็นไปตามลิเกในแผนนี่บา ไอ้หาว่าตกลงกันหรืออุตส่าห์บินมาเจอกันแล้ว
<chuckles>
หรือทำไมเล่นแผนนี้วะ ไอ้ทางนี้ก็บอกว่า มันเป็นฝ่ายตรงข้าม จะปลดแม่ทัพกุ้งอ่ะจำได้ไหม
ฝ่ายตรงข้าม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้แผนสองเนี่ยมันไม่เกิด
อืม อา
ทีนี้มันก็คือตรงกลางที่เราทำอยู่ก็คือผบ.เหล่าทัพปฏิบัติการตอบโต้ตามสัดส่วนยึดกฎสหประชาชาติข้อห้าสิบเอ็ด แล้วก็เดินตามแผนปกป้องประเทศ ยึดดินแดนคืน ที่อยู่ตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งผม แม้จะอยาก ได้เกาะกงคืนนะ <laughs> อยากจะได้พระตะบองเสียมราชคืนนะมันก็ทำก็ต้องทำใจครับว่าเอาแค่นี้แหละ เอาประวัติศาสตร์เก่าทิ้งไปเอาประวัติศาสตร์ปัจจุบันเถอะ
อือฮึ
เอาดินแดนหนึ่งต่อห้าหมื่นของเราแค่นี้ให้ครบพอแล้ว นะครับและรักษาไว้ให้ลูกให้หลานไปอีกร้อยปีพันปี แล้วก็ทำให้กัมพูชาเนี่ย ซึ่งเป็นพญาละแวกมาตั้งแต่สมัย เวลาพม่ามาตีกรุง ศรีอยุธยาเมื่อไหร่สุโขทัยเมื่อไหร่ธนบุรีรัตนโกสินทร์เมื่อไหร่ ไอ้กัมพูชาพญาละแวกพวกนี้มันก็แอบมาเป็นโจรปล้นสะดม เข้ามาแถว นี่แหละครับอรัญญประเทศสระแก้วแปดริ้วปราจีนชลบุรีเข้ามากวาดต้อนคนไทยไปเป็นเฉลยอ่ะ ปล้นสะดมบ้านเรือนราษฎรบางครั้งเข้ามาถึงชานเมืองย่านแถวใกล้ๆสมุทรปราการด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ กองทัพเขาปฏิบัติการ ระดับนี้เนี่ยผมผมพอใจนะผมผมส่วนตัวเนี่ย ติดตามทำข่าวมาแล้วก็ แม้จะเสียใจที่มีทหารเสียชีวิต ถึงสี่สิบสามราย นะครับแต่ความสูญเสียกัมพูชามากกว่านี้เยอะ นะครับเพียงแต่ว่าชีวิตคนในฝั่งกัมพูชาเนี่ย ไม่มีราคาสำหรับฮุนเซน เป็นแค่ปุ๋ยผักหญ้าตายยังไม่มาเก็บศพเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเป็นประเทศที่อยู่ในประเทศถูกสาปให้ทำสงครามฆ่ากันตายมา สองสาม ล้านศพแล้วเนี่ย เขาก็จะยังอยู่อย่างเงี้ยต่อไปแล้วฮุนเซนเนี่ยเพื่อต้องการรักษาฮุนมาเน็ตให้เป็นผู้นำ แล้ว ดูแลผลประโยชน์ของตระกูลต่อไปเนี่ย ฮุนเซนก็ต้องเลือกทิศทาง ให้ใช้เตียบันมารบกับไทยใช้ทหารเขมรแดงที่เกาะอยู่ตามชายแดนมารบกับไทยครับ เพราะการรบมันจึงอยู่ในประเภทที่สอง ซึ่งหมายความว่าจะมีการรบกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หก ไปเรื่อยๆตราบใดที่
อ๋อ
เราไม่สามารถจัดการให้ระบอบฮุนเซน หลุดจากอำนาจ
อ๋อ มี สามสี่ห้า
ตราบใด
หก ไปเรื่อย อืม
ใช่อาจจะเกิดได้อีกครับ
ครับ
คือคือมันเป็นปัญหาน่าเบื่อนะ
อา
แต่มันก็จะเกิดขึ้น
อะฮะ อิ คำถามหนึ่งก็คือว่า ก่อนการรบครั้งที่ สาม เนี่ย มันจะทันได้รบหรือเปล่า? ฮุนเซนจะไม่ถูกจับก่อนเหรอ? อา นี่เราถามแบบด้วยความหวัง อา คือหมายความว่า ฮุนเซนก็ถูกอเมริกามาจับ โดยกฎหมายที่เขากำลังจะออกอยู่ตอนนี้ อเมริกามาจับก่อน อ่า จับฮุนเซนได้แล้ว เพราะว่าเป็นอาชญากรตัวเอ้ เป็น Big Boss ตัวจริงของขบวนการสแกมเมอร์ หรือจีน หลิวจงอี้ไล่จับไปไล่จับมา เฉินจื้อไปแง้มข้อมูลแล้วอยู่ใน จีน แล้วก็อาจจะเอาจีนจับฮุนเซน อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม จะถูกจับก่อนไหม จะถูกจับก่อนไหม?
เออเรื่องเอาเรื่องสหรัฐอเมริกาก่อน เรื่องคุณจับฮุนเซนเนี่ยไม่จับหรอก ผมตอบงี้เลย หนึ่งเนี่ย ของฮุนเซนไม่ได้มีน้ำมันจริง ไม่เหมือนเวเนซุเอลาซึ่งมีอำนาจระดับหนึ่งของโลกแล้วอยู่ใกล้กับอเมริกาคืออยู่อเมริกาถัดไปนิดเดียวถูกไหมอันนั้นอันนั้นบินไปจับง่ายแล้วมีผลประโยชน์เรื่องน้ำมันเป็นหลัก ฮุนเซนไม่มีทรัพยากรอะไรในประเทศอ่ะ ที่มีก็ขุดขายไปหมดแล้วถูกฝรั่งขุด ขุดทองขุดแร่ไปหมดแล้วอ่ะไอ้น้ำมันไม่มีก็ยังจะมาขอแบ่งจากไทยอ่ะ แม้กระทั่งเกาะฟูกวกอ่ะหรือเกาะโดนตวนอ่ะ ยังโดน เวียดนามยึดไปเลยเพราะฉะนั้นกัมพูชฮุนเซนมันไม่มีอะไรหรอก สหรัฐไม่มาไม่มาไม่มาจับฮุนเซนหรอก ก็ปล่อยฮุนเซนเป็นหอกข้างแคร่อยู่ในภูมิภาคนี้ต่อไป นะ เพื่อให้จีนเนี่ยติดพัน แบบเดียวกับให้รัสเซียติดพันกับการรบในยูเครน จีนก็ติดพันอยู่ในแถวไต้หวันจีนก็ติดพันอยู่ในเรื่องสเปนรี่กับฟิลิปปินส์ติดพันอยู่กับกัมพูชา ติดพันกับสแกมเมอร์อย่างเงี้ยคือนี่คือนี่คือนโยบายบางอย่างของพวก หน่วยข่าวกรองสหรัฐหน่วยความมั่นคงเขานะคือลากบางประเทศเนี่ย ให้ให้ให้ไปเป็นเหยื่อในการ ให้อีกฝ่ายหนึ่งไปติดพันอยู่ นะครับเพราะสหรัฐเนี่ย ที่ผมผมยกตัวอย่างนี้ไม่ได้เกินเลยนะครับดูจากบัญชีรายชื่อสี่สิบสามรายชื่อที่ เอ่อเดิมสสเสนอเข้าสภา นะแล้วแล้วมีรายชื่ออยู่ด้วยเนี่ยตอนหลังก็ไปตัดออกมันเหมือนบัญชีท้ายของปปงที่มีรายชื่อคนน่ะแล้วเปลี่ยนให้เป็นอำนาจของประธานาธิบดีในการกำหนดรายชื่อเนี่ย ไอ้รายชื่อพวกนี้ก็หายไปแล้ว ทีนี้พอเป็นอำนาจของประธานาธิบดีเนี่ย ดูประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดิ จะตามใจชอบหรือเปล่าล่ะ วันดีคืนดีก็โอ้เอาใจก็ ก็ไม่ใส่ชื่อฮุนเซนออกเอาออกซะ เอาไอ้เบนสมิธเอาไอ้ไอ้อะไรนะซกอานไอ้ฮุยโตฮุยวันตรงเนี้ยลูกลูกหลาน ทั้งหลายที่อยู่ในชื่อก็เอาออกวันดีคืนดีอยากจะ โกรธขึ้นมาสมมติฮุนเซนกลับไป take ข้างจีนอีก ก็ใส่ชื่อฮุนเซนเข้ามา เออมันก็มันก็ทำได้อะถูกไหมอันนี้คือฝ่ายสหรัฐนะ ทีนี้ฝ่ายจีนเนี่ย จีนนิสัยเขาเนี่ยเขาไม่เข้าแทรกแซงทางทางกิจการการเมือง และการสงครามในประเทศอื่น อันนี้อันนี้เป็นหลักนะที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเคยพูดเคยได้คุยกับผู้นำระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับหนึ่งในโปลิตบูโรนะครับเขาจะไม่มีทางแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น แต่บางทีมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยเคยไปบอกจีนช่วยไปปรามกัมพูชาทีเถอะ ว่ามันเป็นลูกน้องจีนเนี่ยแต่มันแย่เหลือเกินมันเฮงซวยเหลือเกินจีนบอกว่าอันนี้เขาเขาไม่สามารถแทรกแซงได้ให้เป็นเรื่องไทยกับกัมพูชาว่ากันไป แต่ว่าในทางที่จีนเขา ต้องรักษาผลประโยชน์ของเขาในการต่อ One Belt One Road เนี่ยกัมพูชามันก็เป็นจุดหนึ่งในภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการ จะต่อเชื่อมไอ้คลองฟูนันเตโชลงมานะครับหรือการใช้ท่าเรือเรียมไว้เป็นฐานทัพ ทางทะเลที่จีนจะ ป้องกันการปิดกั้นของสหรัฐ ขณะเดียวกันสหรัฐก็ต้องการยึดท่าเรือเรียมซึ่งเป็นของสหรัฐเดิมคล้ายๆท่าเรืออุตภเปาเนี่ยกลับมาเนี่ยมันจีนก็ต้องประคองเรื่องนี้ให้ดี นะครับส่วน สำคัญที่เมื่อกี้คุณพัชระถามเรื่องปฏิบัติการเฉินจื้อ หลิวจงอี้การกวาดสแกมเมอร์เนี่ย ต้องแยกเรื่องนะ จีนจะไม่ไปจับ ผู้นำ กัมพูชาเพื่อไปขึ้นศาลจีน แต่จีนจะจับเฉพาะคนจีนที่ทำผิดไปขึ้นศาลตัวเองแล้วประหารชีวิต เช่นสมมุติมีอดีตนายกไทย จะกี่คนก็ตามเนี่ย ไปทำร้ายเขาเนี่ยด้วยการให้ ทุนเทาสแกมเมอร์อยู่ในประเทศเนี่ย หรือเป็นเสียเองเนี่ยจีนก็จะไม่มาจับอะครับแต่เขาจะจับคนของเขาเหมือนจับเฉินจื้อ ไปแล้วแล้วก็เสือจื้อเฉียงที่ไทยจับไว้เนี่ยก็ขอไป หรือเอาตระกูลหลิวตระกูลไป ที่อยู่ในชเวโกโกเล้ากายใช่ไหม ทั้งหมดประหารไปแล้วสามรอบนะ ยี่สิบคนแล้วนะรอบแรกใช่ไหมห้าคนรอบสองสิบเอ็ด รอบสามสี่เนี่ยประหารเสร็จแล้วค่อยค่อยแถลงข่าวไม่เหมือนของไทยใช่ไหมแถลงข่าวเสร็จให้ไอ้สจ แปดแปดแปดมันบินหนีไปก่อนแล้วสสนะคุณพัชระ ของจริงหมดนะผมบอกให้ ไอ้ของจริงเนี่ยอยู่อีสานใต้นะใช่ ไอ้อยู่ภาคใต้ก็ใช่ <laughs> มีสองสามพรรคก็ใช่หมด
อ้าว ไม่เห็นเขาจับสักที
ตัวการ ไม่จับก็บอกแล้วไงว่าเขาเขาจูบปากตอนเป็นรัฐบาลแล้วก็ลองจับดูสิ
อืม อืม เลี้ยงไข่
จับเสร็จแล้ว
อืม
รัฐมนตรีสายสีอะไร <laughs> แล้วไปจับสายสีแดงกับสายสีเขียวสายสีน้ำเงินได้ไง
อืม อืม
สายสีส้มโอ้ มัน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 เห็นอยู่แล้วว่าเขาต้องร่วมรัฐบาล
ครับ
ผมถึงบอกคดีเขากระโดงคดีอัลไพน์คดีตั๋วพีเอ็น คดีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยหัวสวเดี๋ยวมันจะจบหลังเลือกตั้งหลังเลือกตั้งแล้วรัฐบาลเสร็จแล้ว ถ้าเขาร่วมมือกันได้เขาก็เขาก็เกลี่ยเสียกันหมดครับ
อืม